ขยี้รักสาวโรงงานตอนที่ 3 แต่งและพากย์เสียงโดย RosieStory แล้วเขาก็ส่งผ่านความเป็นชายชาตรีเข้าไปให้ฝน แต่มันช่างแน่นและคับอะไรแบบนี้ ฝนเจ็บจนน้ำตาไหล บวรกระซิบที่ข้างหู ทนหน่อยนะครับ ครั้งแรกก็แบบนี้แหละครับ บทรักบทสวาทดำเนินไปด้วยความเร่าร้อน บวรหลงไหลฝนมากๆ ไฟรักไฟปรารถนาร้อนแรงดำเนินไปจนสุดทาง หญิงสาวและชายหนุ่มก็ถึงสวรรค์ชั้น 7ทั้งคู่ น้องฝนเจ็บหน่อยนะครับ ครั้งแรกก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ พี่มีความสุขมาก พี่รักน้องฝนนะครับ พี่บวรจะไม่ทิ้งฝนใช่ไหมคะหญิงสาวเอ่ย น้องฝนสวย น่ารักและเซ็กซี่ขนาดนี้ พี่จะทิ้งฝนได้อย่างไร หญิงสาวยิ้มแบบเขินอาย แต่เธอก็ดีใจกับสิ่งที่ชายหนุ่มพูดออกมา บวรกอดฝนไว้ในอ้อมกอดของเขา แล้วทั้งสองก็หลับไป ฝนหลับในอ้อมกอดของบวรอย่างมีความสุข เมื่อแสงทองรุ่งอรุณของวันใหม่มาถึง หญิงสาวนอนหลับอยู่ในอ้อมกอดของชายหนุ่ม บวรลืมตาขึ้นมาก็เห็นหน้าของฝน และเขาได้พินิจพิจารณาใบหน้าสวยคมนั้นแบบหลงไหล เขาเกิดความรู้สึกแปลกๆ อย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลย อาจเป็นเพราะเขาเองคือชายคนแรกของเธอก็เป็นได้ เพราะเขาไม่เคยได้รับความรู้สึกนี้กับใครมาก่อน ฝนลืมตาขึ้นมาก็เห็นบวรจ้องหน้าเธออยู่ เธอจึงขอให้บวรไปส่งเธอที่ห้อง บวรรวบร่างเล็กของฝนเข้ามากระชับร่างใหญ่ ใกล้อกอุ่นอีกครั้ง ฝนผละออกจากแผ่นอกกว้างแล้วบอกว่า พอเถอะค่ะพี่ พี่ไม่กลัวหรอคะ บวรแปลกใจว่าฝนกลัวอะไร เขาจึงถามขึ้นมา น้องฝนกลัวอะไรหรอครับ ฝนกลัวว่า คือเราไม่ได้ป้องกัน แล้วถ้าฝนท้องล่ะคะ บวรคิดได้ นี่เขาพลาดขนาดนี้ได้อย่างไร และตามประวัติ เขาไม่เคยที่จะไม่ป้องกันเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะกับสาวคนไหน แต่ทำไมกับน้องฝนคนนี้ เขาถึงได้เผลอตัวเผลอใจให้กับเธอมากขนาดนี้ บวรรู้สึกแปลกมาก อย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับผู้หญิงคนไหนมาก่อน เมื่อเขาได้มาเจอฝน น้องฝนอย่ากลัวเลยนะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น พี่จะรับผิดชอบน้องฝนเอง ฝนเองเมื่อได้ยินคำพูดของบวร เธอก็รู้สึกสบายใจขึ้น และแล้วบทรักเร่าร้อน ต้อนรับอรุณรุ่งของวันใหม่ก็ปะทุขึ้นอีกครั้ง ประหนึ่งโลกนี้มีแค่เพียงเราสอง และทั้งสองก็มีความสุขสมอารมณ์หมายไปถึงวิมานฉิมพลีด้วยกันอีกครั้ง บวรชวนฝนออกไปหาอะไรทาน ก่อนที่จะพาฝนมาส่งที่ห้องพักของเธอ เมื่อทานอาหารเสร็จ บวรก็มาส่งฝนที่ห้องพัก แล้วก็กลับไป ฝนนั้นเมื่อกลับมาถึงห้องพัก เธอก็รู้สึกสับสน และความคิดหลายอย่างก็ประเดประดังขึ้นมาในหัวของเธอ ถ้าเราท้องจะทำยังไง ถ้าพี่บวรไม่รักเราจริงจะทำอย่างไร ฝนรู้สึกโกรธตัวเองที่ไม่ยอมขัดขืนเขา ปล่อยให้ชายหนุ่มรุกล้ำอย่างย่ามใจ น่าอายที่สุด ฝนโกรธตัวเองมาก เธอพยายามสลัดความคิดในหัว แล้วก็เดินไปอาบน้ำอีกรอบ หลังจากที่อาบน้ำมาจากบ้านของบวรแล้ว เธอพยายามทำตัวปกติ ส่วนบวรเมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็ถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงรู้สึกดีกับฝนเช่นนี้ ไม่สิ เสืออย่างเราจะมาสิ้นลายกับเด็กฝนนี้ได้อย่างไร เสียชื่อคาสโนวาล่าแต้มหมด แล้วเขาก็พยายามสลัดฝนออกจากหัวสมองของเขา หลังจากนั้น บวรก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่าย บวรยุ่งมาก และต้องเรียนรู้งานเพิ่มขึ้นด้วย เขาก็ไม่ได้ติดต่อฝนอีกเลย และตอนนี้ที่โรงงานก็มีโปรเจกต์เร่งด่วนเข้ามา บวรต้องทำโอทีทุกวันจนดึก เขาเองก็รอให้ฝนติดต่อเขามาเช่นกัน ส่วนทางด้านของหญิงสาว ฝนเองก็รอคอยให้บวรติดต่อมาหาเธอ และแอบน้อยใจบวรที่ไม่เคยโทรหาหรือติดต่อเธอเลย แต่เธอก็ยังไม่อยากที่จะโทรไปรบกวนเขา หรือพี่บวรอาจจะคิดว่าเราเป็นผู้หญิงใจง่ายก็ได้ ถึงได้ยอมนอนกับพี่เขาตั้งแต่วันแรก แล้วเธอก็ร้องไห้ เจ็บแปลบที่หัวใจอย่างบอกไม่ถูก ส่วนบวรหลังจากวันนั้นกับฝน เขาก็ยังคงใช้ชีวิตเพลย์บอยต่อไป ได้พบกับผู้หญิงในแผนกอื่นๆของโรงงานอีกหลายคน แต่เขาก็ไม่เคยที่จะไม่ป้องกัน ต่อให้บวรเจอผู้หญิงสักอีกกี่สิบคน ก็ไม่มีใครที่เหมือนฝน ลึกๆในใจแล้ว บวรยังคงเฝ้าคิดถึงฝนตลอดเวลา แต่ด้วยความที่เป็นคาสโนวาตัวพ่อ จะยอมหยุดอยู่ตรงนี้ได้อย่างไง อายเพื่อนแย่สิวะ ฝนเอง เธอก็เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่สนใจชายใดที่มาจีบเธออีกเลย เพราะเธอรู้ดีว่าเธอไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อีกต่อไปแล้ว และที่สำคัญในใจของเธอนั้นก็มีแต่บวรเพียงคนเดียวเท่านั้น จากนั้นอีกไม่นานก็มีผู้หญิงในแผนกของฝนชื่อเจน มาพูดว่าได้ไปออกเดทกับพี่บวรให้เพื่อนๆในแผนกฟัง และฝนก็ฟังอยู่ในนั้นด้วย เธอเล่าด้วยความภาคภูมิใจว่าบวรคือแฟนของเธอ สาวๆได้ฟังก็กรี๊ดกราด เพราะบวรเป็นที่ต้องการในตลาดของสาวโรงงานเป็นอย่างมาก ฝนฟังเพื่อนเล่าก็รู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจของเธอมาก แต่ก็ฝืนทนฟังเพื่อนเล่าจนจบ แต่เพื่อนของฝนก็ไม่ได้บอกอะไรมาก นอกจากไปทานข้าวกัน คุยกันสนุก แต่ฝนก็รู้ดีว่ามันจะไปจบที่ไหน เมื่อฝนเห็นว่าบวรไม่เคยรักเธอเลย ฝนจึงบล็อกเบอร์โทรศัพท์ของบวร ไม่ต้องการที่จะติดต่อหรือพบเจอกับคนใจร้ายอีกต่อไปแล้ว เมื่อกลับมาถึงห้องพัก เธอร้องไห้อย่างหนัก และบอกกับตัวเองว่า ร้องให้พอนะ และพรุ่งนี้อย่าร้องไห้อีก เพราะผู้ชายคนนี้ พอแล้วนะใจ ฝนร้องไห้จนหลับไป ด้านบวรไม่เคยเลยที่จะลืมฝน แต่เขาก็มีสาวๆเข้ามาในชีวิตตลอด ด้วยความหล่อเหลาและความมีเสน่ห์ของเขา ทำให้มีสาวๆมาให้ความสนใจเขามากตลอดเวลา บวรเฝ้าคิดวนเวียนอยู่ในหัวสมองเรื่องฝน เขาจับโทรศัพท์ขึ้นมา เขาคิดว่าจะโทรหาฝนดีไหม แล้วเขาก็ตัดสินใจกดโทรออกไปหาฝน แต่โทรยังไงก็ติดต่อฝนไม่ได้ เขาเสียใจที่ปล่อยเวลาจนเนิ่นนาน กว่าที่จะคิดโทรหาเธอ เพราะปกติแล้วมีแต่ผู้หญิงที่เป็นฝ่ายตามบวร ก็เพิ่งจะมีแต่ฝนนี่แหละ ที่ไม่เคยตามจี้ตามจิกบวรเลย แต่มันกลับยิ่งทำให้เขาฟุ้งซ่าน ที่ฝนทำเหมือนเขาไม่ได้สำคัญอะไร บวรแอบไปมองดูฝนที่แผนกอยู่บ่อยๆ แต่เขาก็ไม่ได้แสดงตัว ฝนเองก็พยายามทำใจให้เลิกคิดถึงบวร ไม่นะ ฉันเกลียดคุณ ไม่คิดถึงเขานะ ฝนพยายามข่มใจตัวเองทุกวัน นาที นายช่างหนุ่มจบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่โรงงานแห่งนี้ นาทีจัดได้ว่าเป็นหนุ่มหน้าตาดี ผิวขาว สูงโปร่ง หุ่นฟิต มีซิกแพค เป็นที่สะดุดตาของสาวๆในโรงงานมาก วันหนึ่ง นาทีได้พบกับฝนโดยบังเอิญ เพราะเขาเดินชนเธอล้ม นาทีรีบเข้าไปขอโทษ และช่วยประคองหญิงสาวลุกขึ้น เมื่อได้เห็นใบหน้าของฝน นาทีถึงกับตะลึง เพราะเธอสวยมาก ทั้งหุ่นของฝนเองก็สวยสะดุดตามากๆเช่นกัน หลังจากวันนั้น นาทีก็ได้พยายามแวะเวียนไปหาที่แผนกของฝนบ่อยขึ้น เพื่อไปจีบฝน แต่ทำทีว่าไปตรวจเช็คเครื่องจักร และพูดคุยกับฝน ฝนเองก็เห็นนาทีเป็นคนอัธยาศัยดี สุภาพและให้เกียรติเธอมาก เธอเลยให้ความเป็นเพื่อนกับนาที ส่วนอีกด้านของประตูที่แผนกของฝน บวรก็แอบดูอยู่ และเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับฝน เขาโกรธแต่เก็บอารมณ์ไว้ พอดีเจนเดินมาจะเข้าไปที่แผนก เห็นบวรยืนอยู่ก็เลยดีใจ คิดว่าเขามาหาเจ้าหล่อน บวรนึกสนุกอยากจะยั่วฝน เพราะอยากรู้ว่าฝนจะรู้สึกกับเขาบ้างไหม เขาจึงทำทีเดินคุยกับเจนเข้าไปในแผนก ฝนเห็นเข้าก็สะท้านใจ และคิดว่าทำไมเขาถึงกล้าทำแบบนี้ ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเธอทำงานอยู่ตรงนี้ ฝนเจ็บที่หัวใจแบบที่ไม่เคยรู้สึกเจ็บแบบนี้มาก่อน เธอจึงหยุดคุยกับนาที นาทีเมื่อเห็นฝนนิ่งไป เขาจึงขอตัวไปทำงานต่อ โดยไม่รู้เลยว่าฝนนั้นคิดอะไรอยู่ในหัว จบตอนที่ 3 แล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังขยี้รักสาวโรงงาน ถ้าถูกใจก็กดไลค์ให้พี่โรซี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป สวัสดีค่ะ